ข่าวหลากหลายประเด็นของ Speed News Plus รอชมกันต่อไปค่ะ พ่อค้าแม่ค้าพระประแดงผวาเจอทั้งน้ำหนุนและน้ำเหนือ นี่เป็นภาพน้ำทะเลที่ไหลทะลักผ่านท่อระบายน้ำเข้าสู่ตลาดพระประแดง ทำให้พ่อค้าแม่ค้าและประชาชนที่ซื้อของจับจ่ายใช้สอยที่ตลาด เดินทางลำบากและเสี่ยงกับเชื้อโรคที่มากับน้ำ เบื้องต้นได้เตือนประชาชนเฝ้าระวัง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะที่เป็นห่วงที่สุดก็คือน้ำเหนือ แต่ยังไม่ทันไรน้ำทะเลดันมาท่วมซะก่อน ถ้าน้ำเหนือมาแล้วจะเกิดอะไรขึ้นกับพระประแดง ช่วงนี้ขอให้ติดตามข่าวอย่างใกล้ชิด เพื่อความปลอดภัยของทุกคน ตำรวจสภ.เมืองพัทยารับแจ้งเหตุมีบุคคลกระโดดจากที่สูงเสียชีวิต ที่คอนโดมิเนียมแห่งหนึ่งริมถนนพัทยา ลงพื้นที่พร้อมกับกู้ภัยพบรถยนต์เก๋งมีร่องรอยของตกมากระแทกกระจกด้านหน้าแตก ฝากระโปรงยุบ ข้างกันพบร่างไร้วิญญาณของชาวต่างประเทศ ผิวขาวอายุประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ ปี อยู่ในสภาพเปลือยกายกระเด็นตกลงไปนอนอยู่ที่ใต้รถจี๊ป จากการสอบถามพนักงานไม่สามารถระบุได้ว่าผู้ตายเป็นใคร พักอยู่ห้องไหนของคอนโด และพลัดตกลงมาจากชั้นที่เท่าไหร่ เบื้องต้นตำรวจประสานเจ้าหน้าที่ตำรวจกองพิสูจน์หลักฐาน ร่วมตรวจสอบเก็บหลักฐาน พร้อมเคลื่อนย้ายร่างไปตรวจชันสูตร เพื่อหาสาเหตุการตายที่แท้จริง ที่ลานหน้าสถานีรถไฟนครลำปาง ตำบลสบตุ๋ย อำเภอเมืองจังหวัดลำปาง รถบัสโดยสารประจำทาง ที่การทางรถไฟแห่งประเทศไทย ว่าจ้างมาบริการรับส่งผู้โดยสาร ที่เดินทางมากับรถไฟสายเหนือ แทนการนั่งรถไฟไปยังจังหวัดเชียงใหม่ มาขึ้นรถไฟที่สถานีรถไฟนครลำปางแทน หลังจากที่เช้าวันนี้ เกิดเหตุทางรถไฟทรุดตัวและดินโคลนถล่ม ปิดเส้นทางรถไฟบ้านขุนตาลจังหวัดลำพูน ส่งผลให้รถไฟสายเหนือที่จะวิ่งไปเชียงใหม่ หยุดให้บริการสถานีปลายทางที่สถานีรถไฟนครลำปางแทน และผู้ที่จะสัญจรด้วยรถไฟจากจังหวัดเชียงใหม่ ให้เดินทางมาขึ้นรถบัสโดยสารที่ลงมาที่สถานีรถไฟนครลำปาง โดยมีรถบัสมารับส่งทุกขบวนเที่ยวที่จองตั๋วรถไฟไว้แล้ว ส่วนการซ่อมแซมรถไฟคาดว่าคงต้องใช้เวลาอีกหลายวัน ถึงจะกลับมาให้บริการได้ตามปกติ ส่วนบริเวณศาลาการเปรียญวัดห้วยเรียนหมู่เจ็ด ตำบลเวียงตาล อำเภอห้างฉัตรจังหวัดลำปาง ทางจังหวัดได้จัดเป็นที่พักพิงชั่วคราวแก่ผู้ประสบภัยน้ำป่าไหลหลากในพื้นที่ บ้านห้วยเรียนแห่งนี้อีกหลายวัน ภาครัฐก็ได้กำชับให้ดูแลผู้ประสบภัยให้ดีที่สุด และเร่งฟื้นฟูบ้านเรือนทรัพย์สินที่เสียหายจากน้ำป่าถล่ม และให้กำลังใจผู้ประสบภัย รวมไปถึงเจ้าหน้าที่ทุกภาคส่วนที่ลงพื้นที่ช่วยเหลือชาวบ้านด้วย นายอำเภอแม่เสรียงจังหวัดแม่ฮ่องสอนกล่าวว่าเกิดเหตุดินสไลด์ปิดทับเส้นทางเข้าหมู่บ้านระหว่างบ้านโพซอ ตำบลเสาหิน บ้านกองสุม ตำบลแม่คง รถยนต์ไม่สามารถสัญจรได้ เบื้องต้นได้แจ้งอปทท้องที่ทราบไปเพื่อดำเนินการแก้ไขแล้วในวันเดียวกัน ส่วนบ้านเรือนริมน้ำแม่ยมกระแสน้ำไหลแรงกัดเซาะตลิ่งทำให้สิ่งปลูกสร้างอย่างรั้วเหล็กและคอนกรีตเสียหาย สามสิบ เมตร รั้วลวดหนามเสียหาย เก้าสิบ เมตร และที่ดินทำงานถูกน้ำกัดเซาะได้รับความเสียหายหลายหมู่บ้านถูกตัดขาดจากโลกภายนอก ราษฎรหลายพันคนได้รับผลกระทบหนัก รวมไปถึงการค้าชายแดนระหว่างไทยกับเมียนมา ช่องทางบ้านเสาหิน ตำบลเสาหิน อำเภอแม่เสรียง ก็ต้องหยุดชะงักตามไปด้วย เนื่องจากเส้นทางถูกตัดขาด นายไกรเยี่ยมจุฬารองผู้ว่าราชการจังหวัดมุกดาหาร ลงนามบันทึกความเข้าใจระหว่างประเทศ สี่ จังหวัด สี่ แขวง ประชุมเชิงปฏิบัติการพัฒนางานสาธารณสุขชายแดน ในการตอบโต้ภาวะฉุกเฉินด้านโรคติดต่อชายแดน และส่งผู้ป่วยภาวะฉุกเฉิน พร้อมด้วยกงสุลใหญ่ณแขวงสุวรรณเขต สัตวแพทย์และผู้แทนจากหลายหน่วยงาน ทั้งนี้เพื่อพัฒนาศักยภาพเครือข่ายสาธารณสุขชายแดน ในการตอบโต้ภาวะฉุกเฉินด้านโรคติดต่อ และภัยสุขภาพชายแดนระหว่างประเทศโดยมีการแลกเปลี่ยนข้อมูลวิชาการ การประชุมระดมความคิดเห็น และการจัดทำแผนพัฒนาสาธารณสุขชายแดนปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ระหว่างประเทศด้วย ก๋วยเตี๋ยวมักกะโรนีสูตรเด็ดของพี่เทวีขายดีสร้างรายได้ ร้านตั้งอยู่ริมคลองบรรยากาศสุดฟินทั้งเช้าและเย็น แม้ว่าช่วงนี้จะเป็นฤดูฝน ก็ยังขายได้โดยขายชามละ สี่สิบ บาท เป็นก๋วยเตี๋ยวที่ไม่เหมือนใคร ใช้เส้นมักกะโรนีเหนียวหนึบหนับกรุบกรับส่วนเครื่องปรุงก็ไม่ได้แตกต่างไปจากก๋วยเตี๋ยวทั่วไป เพียงน้ำซุปเป็นสูตรเฉพาะที่ไม่เหมือนใคร ส่วนการตอบรับจากลูกค้าก็ดีขึ้นเรื่อยๆ ลูกค้าส่วนใหญ่อยู่ในชุมชนสองฝั่งคลอง แล้วก็จะมีลูกค้าจากที่อื่นมาบ้าง ส่วนนักท่องเที่ยวที่เดินทางมาเที่ยว ก็แวะมาชิมก๋วยเตี๋ยวมักกะโรนีได้รับรองอิ่มอร่อยแน่นอน
ข่าวหลากหลายประเด็นของ Speed News Plus รอชมกันต่อไปค่ะ